สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับก่อนจะไปรับชมนี้นะครับซึ่งคลิปที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับซึ่งเป็น เหตุเกิดนะครับในวันที่16นะครับตอนเที่ยงนะครับเกือบจะบ่ายแล้วนะครับก็เรื่อง ผมคิดว่านะครับก็ที่ผมบอกเรื่อยๆเนาะไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้นะครับจะเป็นเรื่องอะไรนะครับซึ่งมัน เหลือเชื่อนะครับเนาะนะครับยังไงก็มาฟังกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วก็ แบ่งปันข้อมูลเนาะใครได้แนวทางอะไรเด็ดๆอะไรนะครับหวยเล็กเด็ดๆอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับก่อนจะ พูดนะครับก่อนจะผมมาเปิดคลิปนะครับก็คือเนี่ยผมยืนตรงนี้นะครับเนี่ย ซึ่ง พอดียืนตรงนี้นะครับก็ได้กลิ่นธูปนะครับเนาะ อันนี้จริงๆเลยนะครับเนาะก็เดี๋ยวมาลองยืน ตรงนี้อีกทีนะครับเนี่ย ก็ไม่มีนะครับก็ไม่ได้กลิ่นนะครับเนี่ย ก็บางท่านอาจจะสงสัยว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับก็ผม กลับมาบ้านเกิดเนาะนะครับก็ซึ่งเรามาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับเราก็ต้องมาอยู่ทุ่งนานี่แหละครับเนาะนะครับเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเรานะครับแล้วก็ตัวเราเองนะครับเราก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับเนาะเราก็มั่นใจว่าเราปลอดภัยนั่นแหละครับเนาะแต่เราต้อง รักษามาตรการไว้นะครับเนาะนี่ครับ ก็ทีแรกผมก็จะมาเล่าตอนกลางวันแหละนะครับซึ่งวันที่เนี่ยนะครับที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่17นะครับซึ่งฝนตกทั้งวันเลยนะครับฝนตกทั้งวันเลยนะครับซึ่งเนี่ย ก็ ค่ำมานะครับเนี่ยประมาณ 2-3 ทุ่มหน่อยนะครับก็เริ่มไม่ตกแล้วนะครับเนี่ยที่ผมอยู่นะครับ บรรยากาศมาชมกันนะครับเนาะ นั่นแหละครับเนาะที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือก็ผมมาเนาะผมก็เอาน้องหมามาด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เอากรงอะไรมานะครับซึ่งผมก็เนี่ย กรงนี้ผมเอามาไว้นานแล้วนะครับที่ผมกลับรอบที่แล้วนะครับเนาะนะครับแล้วก็ เอาใส่ในถุงดำตรงนี้ นี่นะครับเนี่ย ซึ่งผมก็ ถุงดำกับกรงเนาะแล้วก็มีพวกกล่องพวกอะไรอยู่ในถุงดำนะครับเนี่ย ซึ่งอยู่ใน เนี่ยวางอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับเนี่ย ผมก็นั่งไปนะครับเปิดถุง ปึ๊บดูนะครับปรากฏว่าในถุงนะครับ ในถุงดำเนี่ยนะครับซึ่ง ให้ถ่ายนะครับว่ามีอะไรในถุงดำนะครับ นะครับบางท่านก็มีกรงนะสิในถุงดำ <laughs> นะครับ ก็ใช่อยู่นะครับนะบางท่านบอกนะครับหรือจะมีอากาศในถุงดำนะครับอะไรเนี่ย มุกอะไรของผมเนี่ยนะครับก็คือจะ งูนะครับเนี่ยผมเจองูในถุงดำนะครับสะดุ้งสิครับเปิด ภาพเข้าไปอย่างนี้นะครับเนาะ นั่นแหละที่วางตรงข้างล่างเมื่อกี้นะครับก็ขดอยู่เนาะนะครับรู้สึกว่าเขาจะตกใจเราเหมือนกันผมก็ตกใจเขาเหมือนกันนะครับเนี่ยประมาณเนี่ย3 นิ้วนี่แหละครับเนาะก็คงไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับ3 นิ้วนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับงูพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับ เขาก็ตกใจผมก็ตกใจผมก็กระโดดแล้วนะครับแล้วผม นะครับงูนะครับซึ่ง เหตุการณ์นี้นะครับมันเกิดตอนเที่ยงนะครับเกิดตอนเที่ยงวันที่16เนาะซึ่งเนี่ย จะเป็นสีนี้สีหนึ่งนะครับงูเนี่ย แล้วก็จะตัด นะครับกับสีนี้สีหนึ่งเนี่ยสีนี้ก็จะยาว ลำตัวเขาเลยนะครับส่วนสีนี้นะครับก็จะยาวนะครับตรงลำตัวเขาเลยนะครับเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับถ้า ใครรู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับก็เม้น เข้ามาบอกด้วยเด้อนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับเนาะเพราะอยู่ในช่วงตกใจด้วยนะครับเนี่ย นะครับ ก็ปึ๊บนะครับผมก็ บอกให้นะนะครับเนี่ย ก็ลากถุงจากตรงนี้เนาะแกก็ลากไปนะครับซึ่งผมก็ยืนอยู่ตรงนี้นี่นะครับเนี่ย ก็ยืน ไกลๆหน่อยครับผมก็กลัวเนาะ <laughs> เนี่ยแกก็ลากไปนะครับลากมาตรงนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวกลัวจะมืดนะครับเนาะ ผมก็กลัวมืดนะครับ ขอไฟก่อนนะครับ เนี่ย แกก็ลากมาตรงนี้นะครับเนี่ย ลากมาซึ่งตอนแกลากมานะครับผมก็เห็นแล้วแหละนะครับงูเขาก็ออกไปแล้วนะครับออกจากถุงเลื้อยไป เลื้อยลงทุ่งนาเนี่ยตรงเนี้ยไปนะครับที่ผมเห็นนั่นแหละครับเนาะ3 นิ้วประมาณเนี้ยนะครับ ก็เนี่ย ซึ่งแกก็ลากมาตรงนี้นะครับเนี่ย มาครับ ก็ได้ เนี่ยแกก็วางตรงนี้นะครับ เนี่ยวางเสร็จแกก็รื้อนะครับแกก็เอากรงออกนะครับเอาถุงออกนะครับมันก็จะมีถุงนู่นถุงนี่อะไรไม่รู้นะครับในถุงดำนะครับซึ่งผมเอามาผมก็จำไม่ได้นะครับว่ายัดอะไรนะครับมีอะไรในถุงบ้างนะครับก็ แกก็เปิดแกก็เห็นนะครับเห็นสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งมันอยู่ในถุงนั้นนะครับสิ่งนี้ก็คือไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอสิ่งนั้นในถุงนี้นะครับซึ่งที่ผมบอกเนาะว่าไม่มีความบังเอิญนะครับบนโลกใบนี้นะครับมันก็น่าจะใช่นะครับเนี่ย ที่อยู่ในถุงนี้นะครับอันนี้ผมก็ เอามา เสียบไว้ตรงนี้เนาะนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็อยู่ในถุงดำนะครับเนี่ย ก็คือสิ่งนี้ครับ นี่แหละครับ เนี่ย นี่เลยครับ เห็นอะไรไหมครับเนี่ย ผมก็น้าเจอเนาะน้าเป็นคนเจอนะครับแกก็หยิบเอ้านะครับเงินคือมาอยู่หม่องเนี้ยนะครับก็ ผมก็เลยเอ๊ะนะครับวันนี้วันที่16นะครับก็เราเจองูด้วยนะครับเอ๊ะหรือว่าเขาจะมาให้โชคนะครับผมก็เลยนะครับถามน้านะครับนะครับเลขท้ายอะไรนะครับน้าก็บอกว่า237นะครับผมก็เอ๊ะนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับทีแรกนะก็มันก็ตอนเที่ยงด้วยนะครับเที่ยงจะบ่ายแล้วแหละนะครับเนาะเนี่ย ก็ถามเสร็จนะครับ ก็ไม่ได้สนใจอีกอะไรอีกนะครับก็ได้มานึกขึ้นได้ตอนหวยออกมาแล้วนะครับเอ๊ะเราเจอนะครับ ก็ตามนั้นนะครับเนาะเนี่ย237เนาะหวยมันออกนะครับ372เนาะเนี่ย ไม่มีดวงเองนะครับเนาะผมก็นึกไม่ถึงนะครับมานึกได้ก็ตอนหวยออกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นประมาณเกือบ10นาทีนะครับเนี่ย ซึ่งอันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ เนี่ยซึ่ง เจออีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยอยู่ในแบบนี้เลยวางแบบนี้นะแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับก็ อยู่ตรงนู้นนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของสระนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งมันมืดเนาะผมไม่ได้เดินไปดีกว่านะครับก็เอาที่แม่เล่าให้ฟังนะครับเนี่ย เขาก็เจอนะครับเขาว่าจะ หลังจากที่ผมเจอประมาณไม่ถึง10นาทีหรอกนะครับเขาก็จะไปเอาครกเนาะนะครับมาทำกับกงกับข้าวนะครับ ก็เนี่ยเขาก็เปิด แม่ก็ ตกใจสิครับคิด ก็เจองูนะครับเหมือนกันนะครับเจองูตรงนี้นะครับเนี่ยประมาณเท่านี้แหละแม่ครับแม่ว่านะครับก็น่าจะ แบบสีแบบเดียวกันนะครับเนาะแล้วผมก็เอ๊ะนะครับสงสัยนะครับ ได้ไปเข้าไปในนี้ได้ยังไงนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย คิดเหมือนกันไหมครับจะเข้าไปยังไงนะครับเนาะหรือว่ามีรูนะครับเนี่ยคกไปนี้นี่แหละนะครับเนาะ นะครับ ก็เจอเป็น2ตัวเนาะผมก็เลยแบบนะครับหรือว่าวันนี้วันหวยออกด้วยนะครับหรือว่าจะมี2นะครับก็ปรากฏว่ามี2จริงนะครับเนาะ นะครับพอหวยออกก็ได้เฮกันนะครับเนาะก็ มันก็ไปตรงกับเลขทะเบียนรถผมด้วยนะครับเนี่ย แล้วเขาเข้าไปอยู่ได้ยังไงนะครับเนี่ยตรงเนี้ย นะครับเนี่ย แบตโทรศัพท์ก็จะหมดแล้วนะครับเนี่ย ก็เนาะนะครับแปลกนะครับแปลกนะครับซึ่ง เนี่ย หรือว่าในงวดถัดไปนะครับ หรือไม่แน่นะครับอาจจะเป็นเลขนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ในแบงค์นี่แหละนะครับ เนี่ย ก็ อาจจะเป็นตรงนี้นะครับก็ได้ก็ไม่แน่นะครับหรือจะเป็นตรง นี่ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับก็ไม่แน่นะครับเนี่ยหรือจะเป็นเนี่ย ก็เป็นไปได้นะครับ เนี่ย เนี่ย ก็เป็นไปได้นะครับเนี่ย ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่า ผมคิดว่าเขาน่าจะมาให้โชคนะครับซึ่ง ผมก็คิดไม่ถึงหรอกนะครับทีแรก หวยออกนะครับค่อยนึกขึ้นได้นะครับว่านะครับเนี่ยเลขท้ายนะครับที่ผมถามนะครับ เพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่าตอนหวยออกนะครับเนาะ นะครับผมไม่มีดวงเองนะครับเนาะนะครับแต่ก็โชคดีกับ8338เนาะนี่ครับป้ายทะเบียนรถนะครับซึ่งเนี่ย นี่เลยครับตรงนี้แหละครับที่เขา เลื้อยลงไปนะครับผมก็เห็นเนาะ เนี่ยตอนนี้เขาน่าจะ ไปอยู่นี่แหละแถวแถวนี้แหละมั้งนะครับ เนาะนะครับก็สงสัยเขามาให้โชคให้ลาภนะครับยังไงก็ ถ้า คืนนี้นะครับวันที่17นะครับผมฝันดียังไงนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับให้ดูกันอีกทีนะครับเผื่อเขาจะมาให้โชคให้ลาภผมอีกนะครับในงวดของวันที่1นะครับพฤศจิกายนนะครับเผื่อ นะครับ จะได้สมาชิกเผื่อจะได้มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับเผื่อเราจะมีบุญสัมพันธ์ด้วยกันนะครับก็ เผื่อฝันดีอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับเนาะสำหรับในคลิปถัดๆไปนะครับก็เนี่ย 2-3 ทุ่มแล้วนะครับที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ฝนก็ลงเม็ดก็หยุดแล้วแหละนะครับเนี่ย ก็บรรยากาศนะครับก็เหมือนเรามา ทำธุระนะครับเนาะรู้สึกว่าผมกลับมาบ่อยนะครับเนาะนะครับกลับมากับนอนตะหน้านี่แหละครับเนาะเนี่ยนะครับ บรรยากาศตอนกลางคืน ลมแรงเลยนะครับเนาะ เนี่ย นะครับ ได้บรรยากาศเลยนะครับ ก็ยังไงนะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับเรื่องที่ผมพูดมานะครับทั้งหมดนี้ก็ มันไม่น่าจะเชื่อนะครับแต่มันก็เกิดขึ้นจริงนะครับเนาะผมก็ไม่คิดไม่ฝันหรอกนะครับว่าจะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับไอเราเขาก็น่าจะมาโชคเรานั่นแหละนะครับแต่เราไม่มีดวงเองนะครับเนาะเนี่ย นู้นตรงนู้นนะครับที่แม่นะครับไปเอาครกเนาะนะครับซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ไม่รู้เขาเข้าไปได้ยังไงนะครับเนาะนะครับเนี่ย นี่นะครับเราผมก็มาทีไรก็มานอนตรงนี้นี่แหละครับเนาะ ได้บรรยากาศได้ฟิลเลยนะครับนี่ใกล้ลงใกล้สระน้ำนะครับเนาะก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับแล้วก็มาเล่า เหตุการณ์ที่มันแปลกประหลาดนะครับมาให้ฟังนะครับเนาะ นะครับเขาไปอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหนก็ไม่รู้นะครับเนาะ เนี่ยไม่อยู่ในถุงเนี่ยนะครับ น้าก็ไปค้นไปเจอแบงค์นะครับเนาะ เราก็มานึกขึ้นได้ก็ตอนหวยออกนะครับเนี่ย นี่นะครับ เขาก็น่าจะไปอยู่ที่ไหนสักแห่งของเขาแล้วแหละนะครับงูเนาะนะครับมาให้โชคเนาะยังไงก็ ขอให้ ได้โชคกันอีกนะครับสำหรับในงวดของวันที่1พฤศจิกายนนะครับยังไงผิดพลาดประการใด นะครับหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะอาจจะมือใหม่นะครับสำหรับถ่ายแบบนี้นะครับเนาะ นะครับเนี่ย หรือว่าจะมีตัวเลขอะไรหรือเปล่านะครับอยู่ตรงครกนี่ ก็ไม่แน่นะครับเนาะนะครับลองดูอีกก็ได้เนี่ย ปึ๊บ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 มันจะเป็นเลขอะไรสักอย่าง นี่นะครับ เนี่ย ดูเด้อนะครับตาผู้ใดเนี่ยตรงนี้นะครับ มือหนึ่งก็ถือไฟเนาะแบตมันจะหมดนะครับผมก็เลย ไม่ได้เปิดแฟลชนะครับ เนี่ยลองดูนะครับเผื่อจะมีเห็นตัวลงตัวเลขอะไรสักอย่างนะครับ แล้วเขาเข้าไปยังไงนะครับเนี่ยแม่ก็บอกว่าเนี่ยครกก็คว่ำอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยครกคว่ำอยู่อย่างนี้นะครับ เอา เหมือน เห็น เนี่ยนะครับ รู้สึกเด็กเจ็ดหาแท้ แม่นบ่ครับ เห็นคือกันบ่ครับเนี่ย เนี่ยนะครับ หรือว่าใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็เม้น มาบอกเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ ห่วยถ้าออกอีดีสิบ่ได้เอา <laughs> สิบ่ได้เอาผ้า สามสีมาพันซะบ่นะครับเนาะ ออกดีสิกาใส่ดีคกนี่นะครับ <laughs> ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมเนี่ย ก็ดูสิครับ หรือว่ามีรูตรงไหนหรือเปล่านะครับเนี่ย แล้วเข้าไปได้ไงนะครับ เหลือเชื่อนะครับเนี่ย ก็นี้แม่เล่าให้ฟังเนาะก็หลังจากที่ผมเจองูตัวแรกนะครับ ก็ถัดไปประมาณไม่ถึง10นาทีหรอกนะครับแม่ก็เจอตัวที่2นะครับ เนี่ย รูตรงนี้หรือเปล่าเข้าไปนะครับ ผมก็ตลกแล้วนะครับเนาะงูตั้ง2นิ้วนะครับจะเข้าไปได้ไงนะครับ <laughs> อ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เอ้าลองเบิ่งผู้ใดหาเห็นเลขนะครับ ดูไกลๆเนี่ยนะมีเลข เนี่ย แล้วเนี่ยอาจจะอยู่ เลขอาจจะอยู่ข้างในนะครับแบตหมดก่อนซะเนาะนะครับ ไป นี่แหละครับ ว่าจะมีตัวลงตัวเลขอะไรหรือเปล่า นะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงนะครับก็ขอให้โชคดีกันอีกนะครับสำหรับในงวดของวันที่1นะครับพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยว ใครยังเลือกไม่ได้ว่าจะเอาสูตรไหนนะครับก็รอดูในคลิปโค้งสุดท้ายนะครับนั่นก็มีหลายสูตรนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องตามทุกสูตรทุกคลิปนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเวลาไม่ถูกนะครับก็อารมณ์หัวร้อนนะครับเนาะ นะครับไม่ถูกก็เม้นมานะครับสูตรยงสูตรเยอะนะครับเนาะผมก็บอกอยู่ทุกๆคลิปนะครับผมก็สรุปให้ในโค้งสุดท้ายนะครับก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับเนาะนะครับเอาเป็นว่านะครับก็เอาตามที่ชอบนะครับเอาตามที่ตามดวงเราแล้วกันนะครับชอบตัวไหนนะครับก็ซื้อเอาตัวนั้นนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เพียงผู้เดียว ก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับใช่ไหมครับเนาะดูทั้ง100คนนะครับไม่ถูกทั้ง100คนหรอกนะครับเนาะก็จะมีคนโชคดีบ้างไม่โชคดีบ้างปะปนกันไปนะครับเนาะ นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับก็แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ